안녕 วันนี้เราก็จะมา unbox photobook นะคะ photobook ของเรามาถึงแล้วนะทุกคนที่เราบอกไปในคลิปเมื่อกี้ว่าน้องจะมาถึงในวันที่เรา unbox เมื่อวานนั่นแหละ แต่ด้วยความที่มันดึกแล้วใช่ปะเราก็เลยเลือกที่จะ โอเค วันนี้นะคะ โอเค photobook เนี่ยเราสั่งในทวิตเตอร์นะคุณ สั่งกับร้าน หนึ่งสี่แปดสอง Stone เหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านนี้จะมีโค้ดส่วนลดให้ใช่ปะเราก็จะสั่งซื้ออยู่ตลอด ซึ่งรอบนี้ก็มาส่งด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ น่ารักมาก อันไหนคือ อันไหนคือ New School High School New School กับ มีชื่อเวอร์ไหมกลัวจำผิดอะ น่ารักมาก แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ รู้สึกจะใช้อะไรบางอย่างทำนี่แหละ ทุกคน cute มาก มันเหมือนแบบปกหนังสืออะ ปกนิตยสารนะคะ Young Star กับ New School ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ <laughs> เราจะเปิดอันนี้ก่อนนะทุกคน สวยมากแม่ เราจะมาแกะน้องคนนี้ก่อนนะ โอ้ย น้องขอกรีดแบบเก็บน้องคนนี้ไว้ได้ไหม นี่นะเราจะเอาน้องออกมาอย่างนี้ น่าจะดีกว่า พอเห็นสันปกแล้วมันเหมือนอันนั้นมากเลยอะ คือ โอเค โอ้ฮารุฮารามากเวอร์ น้องจุนโดนแสงพอดี ไม่ทำยังไงให้เห็นหนู โอเค เราจะมาดู เอาน้องคนนี้ไปไว้ตรงไหนดี โอเค นี่นะคะ เราจะมาดู photobook กัน ว่าน้องอุ๊ ให้อะไรเรามาบ้าง ปึ๊บ อันนี้ก็เหมือนเคยนะทุกคน จะมี น้องคนนี้ โอเค แล้วก็จะมีโป๊ต โป๊ตพับนะ ได้คู่ เป็นน้องจีซองกับแฮงชานนะทุกคน อันนี้จะเป็น จะมีโป๊ตพับอยู่สามแบบนะ ก็คือจะมีเซตจีซองแฮชาน เชลเลอร์ เจโน่ แล้วก็น้องอินจุน แจมิน พี่มาร์กนะ จะมีอยู่สาม สาม สามเซตนะ น่ารัก โอเค โอ้ เราจะได้น้อง โอ๊ย เหมือนเห็นแล้วอะ จีซองหรือเปล่ากันนะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องดูอันไหนก่อน แป๊บนึง ส่วนอันนี้จะเป็นโปสการ์ดที่จะฉีกได้นะคะ นี่ ก็ฉีกแยกของเรา น้องชุดน่ารักมาก นู่นแล้วก็ จีซองคือสีมันน่ารักมากจริงๆทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น รูปเต็มความสูงเนาะ น่ารักอ่ะ สีเหลืองสีเขียวเนาะ ดูสิสีสันมันแบบ cutie มาก เอาล่ะ มันทำอะไรหล่นลงไปเมื่อกี้ <laughs> เราจะเปิดพลิกแบบนี้เลยดีกว่า เพื่อเพื่อแบบเห็นเลย หนึ่ง สอง สาม จีซองจริงด้วยนะทุกคน คือเราเห็นแบบแบบน้องจีซองชอบแบบมี มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ แบบมีลายเขียนที่เป็นของน้องเองนะคะ จะเปลี่ยนไปตาม ตามความชอบของเด็กเล็ก จีซองน่ารักมาก ส่วนนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ นี่มันจะเป็นเซตตามนี้เลยนะทุกคน แล้วก็มีสติกเกอร์ที่เป็นน้อง beatbox กับ nct น่ารักมากๆ อุ๊ฟ อ่ะ อุ๊ย แต่น้องจีซองหันหัวขึ้น โอเค น้องจะอยู่อย่างนี้นะทุกคน เราจะมาดูข้างในบั้มกันดีกว่าค่ะ อุ๊ย มันเหมือนหนังสือวิทยาศาสตร์เลยอะ ที่มันเป็นสันอย่างเงี้ย พี่มาร์คหล่อมาก หล่อมาก คือรูปมันแบบ มันเต็มอะทุกคน น่ารักมาก คือท่านี้กลายเป็นท่าประจำน้องอินจุนไปเลย แล้วมัน มันใจเจ็บ มันแบบ cutie อะ get ไหม จีซองกับน้องเลอร์นะคะทุกคน แล้วก็รูปรวมชอบรูปนี้มากจริงๆ มันน่ารักอะ จะเปิดดูกัน อุ้ย cutie นี่ก็จะเป็นลายมือน้องดรีมนะน่ารักมาก ดูสิ น้องอินจุนกับสองแฝด โอ้ อุ้ยมีสีดำด้วย น่ารักอ่ะ เท่เนาะ เนี่ยมันจะเป็นแบบธีมแบบอินสตาแกรมหน่อยๆที่โปรโมท ก็คือหล่อมาก น่ารักมาก ลูกแม่ นี่นะคะ เราจะเปิดแบบเร็วๆนะทุกคน โอ้ยน่ารักอ่ะ It's a cutie ตอนนี้คืออยากได้เขาเรียกว่าอะไร พื้นหลังที่มันอยู่ใน Superstar เอ็ก เอ็ม มากเลยอะทุกคน <laughs> เราต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเลยนะ พี่โน่กับสีเขียวดีเนาะ ดูสิมันน่ารักมากอะอะไรแบบเนี้ย นี่ก็จะเป็นเพลง รูปนี้นะคะโปรโมทเขียวเท่มาก บูมชิคบูมชิคชิคบูมบูมแล้วก็ Never Goodbye ที่น้องจะนั่งเป็นดาวตอน stage Never Goodbye ก็คือแบบ สวยมาก ซี่คิวตี้อ่ะโอ้รอบนี้ใส่อันนี้มา ซีดี น่ารักอ่ะ อยากซื้ออันเก็บซีดีมาเหมือนกันนะ แบบเก็บ เก็บน้องไว้ในแบบแฟ้มเดียวกัน จะได้แบบคิวๆ โอเค ส่วนน้องคนนี้ก็เก็บไว้นี่ก่อน เราจะมาดูน้องอีกคนของเรา อุ๊ย ผมทำอะไร ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เราอยากแกะให้แบบว่าให้เก็บซองเอาไว้ เผื่อแบบ เผื่อเนาะ ดูในถุงมันจะดีกว่า แต่ในเมื่อมันทำอย่างนั้นไม่ได้ เราก็จะว้าวโอเค นี่น่าจะเป็นยังสตาร์ไหม ใช่หรือไม่ ใช่หรือมั่ว โอนสคูลยังสตาร์ หรือนิวสคูลยังสตาร์ อุ้ย มันจะเห็นอีกแล้ว ทุกคน มันเปลี่ยนมาไม่เหมือนกันในแต่ละรอบ อุ้ยนั่นน้องอินจุนพอดีเลย จะเป็นการน้องอินจุนให้เราไหมแค่ว่า ว้าย ฉันรู้แล้ว ลายมือน้องดีมฉันจำได้ทุกคน อุ้ยอันนี้จะเป็นวงกตเขียวมาก ดูสิหล่อมาก น่ารักมาก บูมชิคชิคบูมบูมนี่นี่น่ารัก ยำยำนะคะ ยำยำแอนโดรมายังไงดีอ๋ออันนี้ อันนี้ก็จะเป็นธีมสามคนเหมือนกัน แต่อันนี้จะเปลี่ยน เปลี่ยนจากจีซองแฮชานเป็นมาร์คกับแฮชานแทน แล้วก็จีซองจะมาอยู่ในเซตสามคนกับน้องอินจุนกับแจมินนะคะทุกคน ขอให้มีน้องอินจุนใบนี้ก็ยังดี เพราะว่าเราเห็นการ์ดแล้วนะ อุ๊ย ได้จริง เป็นเซตน้องอินจุนแจมินแล้วก็จีซองนะคะ น่ารักมาก แล้วด้วยความที่พื้นหลังมันเป็นท้องฟ้า มันคิดถึงแบบห้องซ้อมเก่า เอส เอ็ม อะ ใช่ไหม รีมายถึง ส่วนอันนี้จะเป็นน้องเลอร์นะคะ เป็นเฉินจีนะคะ ได้มาบุกเยือนเราแล้ว ทุกคนคือถ้ามันรวมกันแบบบั้ม photobook กับ photobook กับ digipack ใช่ไหม คือเราได้ครบทุกคนแล้วยกเว้นน้องอินจุนอะแกคิดดูดิ แกคิดว่า แกคิดว่าไงอะแกคิดว่าน้องอินจุนรักเรามากปะ เอาดีๆ น้องเลอว่าใช่ไหมที่น้องเลอแบบ proud to present ดูสิน้องซุนน่ารักมาก ยำยำกันอยู่สองคนนะ น่ารัก สีเหลืองอ่ะดูดิ มันน่ารักอ่ะ อุ๊ย เก็บน้องคนนี้ก่อนนะ นี่พี่โน่พี่โน่บอกว่า รูปนี้หล่อดีเออเราเราเป็นคนพูดเองนะ เรื่องนี้น่ารักมากอ่ะ นี่เห็นไหม cutie มาก เป็นน้องเลอกับพี่โน่นะคะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ อยากเห็นน้องดรีมใส่มงกุฎขึ้น stage มากๆนะคือถ้าสมมติว่าแบบคือมันผ่านพ้น week ที่น้องแบบได้รางวัลไปแล้วใช่ไหมตอนนี้คือ ชี beatbox คือยังไงได้ห้ารางวัลแล้วนะ ก็คือชนะห้ารายการแล้วอะทุกคนจะต้องแบบนั้นแล้วไง คือน้องดรีมแบบกำลังอันนั้นนะก็อยากให้มีแบบ dance practice หรืออะไรก็ได้ให้เราดูก็ยังดีนะคะ โอ้เจมินหล่อมาก หล่อมากพวกคุณ นี่เป็นเซตสองคน พุ่มพุ่ม สี่ เก๋ เป็นเหมือนโพสอะน่ารักเนาะ ว้าว พี่ชัน ตัดผมแล้วนะคะ Make a beach box โอ้มันเป็นรถคันนี้ที่น้องดีว่ารถเลขเจ็ดก็คือมีจริงนะทุกคน อันยอง แล้วก็โอ้โอ้มันเข้าไปในนี้ได้ด้วยเหรอหรือว่า มันเป็นยังไง ข้างหลังนะ แล้วก็น้องคนนี้ ทาดาน สำหรับ photoboox ของเราก็ได้จบกันไปเพียงเท่านี้ <laughs> ทุกคนรอบนี้น้องอิจุนไม่มาเลยอะเจ็ดอัลบั้มอะไม่มีน้องอิจุนเลยอะ <laughs> โอเค นี่นะคะ อย่าลืมไปติดตามชมน้องดรีมกันนะทุกคนดีมาก ส่วนส่วนการ์ดก็คือ ได้เป็น จีซองกับน้องเลอร์นะคะ สองมักเน่แห่ง nct นั่นเอง ส่วนน้องอิจุนก็คงจะต้องหาซื้ออีกต่อไปในภายภาคหน้าเพราะว่าไม่มีเลยสักใบเดียวนั่นเองนะคะส่วนวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย